เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพปรเมศ จินารวมไทยสร้างชาติสุราษฎร์ธานี มีประเด็นที่จะหารือผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง3ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คงจะเป็นเรื่องของถนนสาย 44 ก็คือถนนสาย Southern Seaboard ครับเนื่องจากว่าตามโครงการดั้งเดิมนะครับก็จะมีการ ทำหัวทำท้ายให้สามารถที่จะขนส่งทางทะเลได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ไม่มีการดำเนินงานนะครับก็อยากจะฝากไปยังกรมทางหลวงซึ่งรับผิดชอบโดยตรงนะได้ช่วยเดินงานต่อนะตามเจตนารมณ์และก็ตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาลสมัยนั้นที่ตั้งไว้อย่างสวยหรูนะครับซึ่งณวันนี้มันไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งโครงการไว้นะครับแล้วก็ถ้ายังไม่มีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนนะก็อยากจะฝากทาง กรมทางหลวงนะประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับได้จัดสรรที่ดินนะระหว่างถนนทั้งซ้ายทั้งขวานะเพื่อจะให้ชาวบ้านนะครับที่ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองนะได้อาศัยปลูกพืชระยะสั้นนะครับเพื่อเป็นการดำรงชีวิตไปก่อนนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลักๆไป2หน่วยงานนะทั้งกรมทางหลวงแล้วก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับประเด็นที่2นะครับปัจจุบันนะครับเรา ได้ดูราคา ปาล์มน้ำมันนะของเกษตรกรนะเมื่อต้นเดือนนะครับขึ้นไปถึง6.50 บาทนะครับแต่พอมากลางเดือนนะระยะเวลาเพียงไม่กี่วันนะครับทำไมลงมาถึง4.90 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะครับก็อยากจะฝากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งดูแลในเรื่องของกลไกการผลิตนะครับว่าไปดูว่าทำอย่างไรโรงงานเขามีการ เล่นแร่แปรธาตุหรือทำอย่างไรกันบ้างนะครับหรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็กระทรวงพาณิชย์ครับอยากไปดูในเรื่องของราคาเนี่ยเดือดร้อนจริงๆนะเพราะว่าเกษตรกรชาวสวนปาล์มเขาก็มีรายได้ด้านเดียวนะเพราะฉะนั้นถ้ามีการแก้ปัญหาตรงนี้ให้ตรงจุดนะครับก็จะทำให้เขาสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้นะครับประเด็นที่3นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการที่จะทำให้ แต่ละพื้นที่นะครับได้ มี การดำเนินงานปัจจัยที่เขา เดือดร้อนในการทำเรื่องของโครงการต่างๆนะถ้าเป็นโครงการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นโครงการสาธารณะเช่นทำโดมเช่นทำสนามกีฬาแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของทางราชการนะพื้นที่ของ อุทยานพื้นที่ของนิคมนะครับหรือพื้นที่ของสปก.นะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดนะดึงขึ้นมานะครับแล้วก็เร่งรัดทำให้เขาหน่อยนะครับเพราะว่า จะเจาะบ่อบาดาลนะก็ไปติดที่สปก.ไม่อนุญาตนะครับแล้วทำอย่างไรให้อนุญาตได้เร็วๆนะครับเพราะว่าปัญหาภัยแล้งในปีถัดไปเนี่ยจะเป็นปัญหาที่รุนแรงมากก็อยากจะ กระตุ้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเร่งดำเนินการหน่อยครับขอบคุณมากครับ